ในส่วนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องของ การบันทึกหลังจากที่เราทำเรียบร้อยแล้วเราก็จะบันทึกเอาไว้นะครับเพื่อจะได้ใช้ในครั้งถัดไปแสดงว่าเราจะไม่ต้องทำหลายรอบแต่ว่าเราจะบันทึก ข้อมูลเนี่ยเอาไว้ในคลาวด์ของ Google แทนนะครับเช่นกรณีนี้แล้วก็จะเลือกบันทึกนะครับบันทึกตรงนี้นะครับแล้วก็เราอันนี้ในกรณีที่เป็น Google แล้วก็เลือก Google นะครับ รอสักครู่ก็จะให้ใส่ ล็อกอินนะครับเข้าไปใน Google เพื่อจะได้บันทึกข้อมูลตรงนี้ใส่ไว้ใน Google แทนเพื่อจะได้ครั้งหน้าเนี่ยเราจะสามารถดึงข้อมูลมาใช้ได้นะครับ ในส่วนนี้ก็จะเลือก อีเมลที่ต้องการนะครับแล้วก็ใส่รหัสผ่านให้เรียบร้อยนะครับ ค่อนข้างช้าเลยทีเดียวนะครับก็ อันนี้ หลังจากที่ล็อกอินเข้าเรียบร้อยนะครับก็หน้าจอก็จะขึ้น หน้าต่างสำหรับการบันทึกข้อมูลในวงล้อให้เราสมมติว่าในตอนนี้เราก็เขียนว่าสังคม62นะครับ สังคม62วงล้อเลือกไหมถ้าไม่เลือกก็ไม่เป็นไรไม่ต้องเลือกก็ได้นะครับก็บันทึกนะครับ เพราะว่าเราสามารถบันทึกซ้ำวงล้อที่มีอยู่เข้าไปก็ได้นะครับอันนี้เราเลือกเรียบร้อยแล้วบันทึกนะครับกดบันทึก ข้อมูลก็จะบันทึกให้เรียบร้อยแล้วลองไปเปิดดูครั้งหน้าถ้าเราปิดโปรแกรมไปแล้วแล้วเราลองมาเปิดดูว่าใช้ได้ไหมนะครับกรณีนี้สมมุติว่าลองปิดไปก่อนแล้วกันลองปิด เราเปิดขึ้นมาใหม่นะครับเป็น Wheelofnames สมมตินะครับเราเริ่มใหม่แล้วกันนะก็คืออันนี้หน้าแรกนะครับเห็นไหมครับว่าพอเราเซฟไปแล้วปุ๊บเนี่ยเราสามารถ Open เปิดโปรแกรมขึ้นมาก็ได้นะครับ เรา Open เปิด ถ้าเรา sign in ไว้แล้วเราจะสามารถเปิดขึ้นมาได้เลยนะครับ ถ้าเน็ตเร็วก็จะไปไวกว่านี้นะฮะ ขึ้นอยู่กับความเร็วของเครื่องด้วยถ้าเครื่องเร็วสมรรถนะดีนะครับก็จะช่วยดึงความเร็วเน็ตให้ไวขึ้นด้วยนะครับอันนี้ เรารอสักครู่นะครับ ก็ระหว่างรอนะครับอันนี้มาแล้วครับ ก็ระหว่างรอเมื่อกี้คืออันนี้คือที่เราเซฟเมื่อกี้สังคม62นะครับแต่ว่าในกรณีนี้เราไม่ใช้เนื่องจากว่าครูเคยทำไว้แล้วนะครับสำหรับสังคม62อันนี้ครู delete ทิ้งไปเลย delete ทิ้งเสร็จปุ๊บนะครับมา ครูก็จะลองไปเปิดสังคม62ที่ครูเคยสร้างเอาไว้นะครับว่าจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ โหลดข้อมูลค่อนข้างนานเลยทีเดียวนะฮะ ระหว่างรอโหลดข้อมูลนะครับก็ มาแล้วนะครับ62ลองเปิดดูนะครับอันนี้สังคม62นะครับลองเปิด อันนี้ก็คือสิ่งที่ครูเคยสร้างเอาไว้แล้วนะครับ เป็นตรงกลางก็เป็นตราสาขานะครับแล้วก็ตามด้วยชื่อต่างๆซึ่งตรงนี้ตัวโปรแกรมก็ปรับให้นะครับให้เป็นสีใกล้เคียงกับสีเขียวนะครับขึ้นมานะครับ อันนี้ ลองสปินดูก็สำหรับในส่วนนี้ก็คือสามารถแชร์วงล้อได้นะครับบันทึกข้อมูลก็ได้เปิดข้อมูลที่เราเคยเซฟเอาไว้ก็ได้นะครับ เรียบร้อยนะครับก็จะได้ นันนิชาเอาปริศนานะครับปริศนา เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับ ก็จะให้ลองฝึกปฏิบัติในการใช้สื่อตัวด้วยตัว Wheelofnames นะครับโดยประยุกต์ใช้ก็คืออาจจะจำลองข้อมูลครับสำหรับเด็กที่เราไปสังเกตการสอนก็ได้นะครับโดยอัดวิดีโอ1โปรแกรมก็คือโปรแกรม Wheelofnames เนี่ยต่อ1วิดีโอนะครับแล้วก็อัปโหลดขึ้นช่อง Channel YouTube ของเรานั่นเอง โอเคนะครับ